มาครับ เดี๋ยวบอกราคาก่อนนะครับสำหรับ iQOO Neo 9 นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังลดราคานะครับถึงวันที่ 8 นะครับเดือนนี้ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 7 นะครับ ได้พรุ่งนี้อีก 1 วันนะครับ วันที่ 8 เวลา 5 ทุ่ม 59 เนี่ยก็จะหมดคูปองอันนี้นะ เนี่ยคูปองก็จะมีตามรอบนะครับมีรอบเที่ยงคืนรอบ 10 โมงรอบ 2 ทุ่มนะครับเนี่ยมาเก็บได้เลยนะ ก็จะเติมตามรอบนะครับ แนะนำนะครับให้เข้ามาดูก่อนเวลานะครับ ลิงก์เก็บคูปองอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ นี่ซื้อได้หมดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ 11,000 นะครับ เป็นราคาที่ดีเลยนะ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเล่นเกมกับ iQOO Neo 9 นะครับ เกมนี้เป็นเกมพิเศษนะครับ Wuthering Waves นะครับ เกมนี้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันออกมาหลังจากที่ผมได้ทำคลิป test เกมเสร็จไปแล้วนะ ก็มีหลายคนนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมนี้ให้ดู นี่ อันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับ มาดู setting กัน ฟึบเราอ่านหน้าจอไปด้วยนะครับ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูอุณหภูมิเริ่มต้นกันก่อนนะ ดูอุณหภูมิห้องครับ ประมาณ 28 นะครับ แล้วก็ดูอุณหภูมิเครื่องตรงนี้ฟึบ ประมาณ 38 นะครับ อุณหภูมิ CPU ก็ 50-60 นะครับ ถ้าร้อนๆหน่อยก็ 70 80 90 นะครับ แล้วแต่นะ มา ดู setting กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง กราฟิกนะครับ เราจะเป็น Advanced นะครับ Resolution เป็น High นะ Frame Rate นะครับเป็น 60 ตั้งค่า setting ตามนี้เป็นไง นี่ ลื่นๆเลยนะ แล้วผมก็อัดเป็น 60 เฟรมตามที่เพื่อนๆขอแล้วนะครับ มันจะมีบางคลิปนะครับที่เป็นคลิปเก่านะที่ผมอัดแบบ 4K 30 ไว้ ก็ตอนนี้กำลังพยายามปรับให้เป็น Full HD 60 เฟรมนะครับ มันจะได้ดูลื่นๆไปด้วยนะเนี่ย เพื่อนๆจะได้แบบ ได้เห็นความลื่นไหลนะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดโหมด monster นะทุกคน นี่เป็นไง ลื่นเลยนะเนี่ย แต่เฟรมเนี่ย 50 เฟรมนะ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมด monster กัน ฟึบ มา เปิดเรียบร้อย เพิ่มความแรง โอ้ย เพิ่มความแรง นี่ 40 เฟรม
Swift and resolute.
ฟึบ เกมนี้ก็เป็นเกมเปิดใหม่นะครับ หลายๆคนนี่ก็อยากให้ test เลยนะเกมนี้ วันนี้เนี่ยมันก็ยังลดราคาอยู่นะ เป็นราคาที่โอเคมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้ สามารถจัดได้เลยนะครับ โคตรคุ้ม ราคาเต็มก็คุ้มนะ แล้วก็ถ้ายิ่งลดราคาเนี่ยก็คุ้มในคุ้มเลยนะครับเครื่องนี้ แล้วก็คลิปรีวิวเนี่ยผมได้ทำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะ ปึ๊บ
Endless reverberation.
นี่ โอ้ยผมว่ามันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ปรับสุดนะครับ เล่นได้แบบสบายนะ เนี่ย สบายๆนะครับ 40 เฟรม 50 เฟรม มันลื่นเลยนะเนี่ย เนี่ย ปื๊ดๆเลยอะ นี่ อ๋อ ตัวนี้มันต้องกดค้างใช่ไหมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ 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 แล้วจะให้มันขึ้นไปยังไงอ่ะ
Banish all vice.
เนี่ย ชิวๆเลยนะ ปรับสุดนะครับ เราจะลองเล่นสัก 20 นาทีนะ ถ้าใครไม่อัดหน้าจอก็เล่นได้ชิลกว่านี้อีกนะ นี่
Universe in my psyche.
โอ้ย เรียบร้อย อ้าว เหมือนเฟรมล็อก เนี่ยทุกคน อันนี้คือเรียกว่าเฟรมล็อกนะ มันไม่เกิน 45 สลับ ฟึบ ฟึบ หายไหม ไม่หาย ล็อกเร็วจัง น่าจะเป็นเพราะว่าเราอัดหน้าจอนะ เดี๋ยวผมจะยกเลิกการอัดหน้าจอแล้วก็เล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวลองดูอุณหภูมินะครับ ตอนนี้อัดหน้าจอมา 5 นาทีเอง 43 44 นะครับ เลิกเรียบร้อย ขึ้นไหม หรือว่าต้องรีเกมครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องรีเกมนะ ไป รีเกม ออกเกมเข้าใหม่ มาครับ เราเข้าเกมมาแล้วนะ เฟรมไม่หายล็อกนะครับ ไม่น่าจะเป็นที่ตัวอัดหน้าจอแล้วนะครับ น่าจะเป็นที่เกมนะ มา ผมก็จะเล่น 45 เฟรมอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของความร้อน เรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ทำให้เกมมัน drop FPS ลง 15 เฟรมนะครับ นี่ แต่ความลื่นไหลมันก็ยัง ลื่นอยู่นะ เนี่ย
Swift and resolute.
This must be the place. I sense something ominous from the leaf back there.
But I couldn't pinpoint its source. And now, the hatred and pain is so strong in this place. And now, the hatred and pain is so strong in this place. I don't even need to concentrate to feel it. Something terrible must have happened here. We have to be cautious. This is a tacit field. Let's take out those tacit discords first.
Banish all vice. Evils be gone. Chi lasts evermore. Banish all vice.
Endless reverberation. Transmitting frequency.
Evils be gone.
Swift and resolute. The hour is upon us. One more time. Such a nuisance. Swift and resolute. Strike from the shadows.
Banish all vice.
นี่ครับผมเล่นไปสักพักเนี่ยตอนที่เข้า cutscene เหมือนความร้อนมันจะลดลงหรือเปล่าแล้วดูเฟรมขึ้นมาเป็น 60 แล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมใหม่นะ ต้องรอมันแบบ optimize ปรับแต่งนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ มันอาจจะมีแบบพวกบั๊กได้นะ เนี่ย 60 เฟรมแล้วนะ ดูดิ พอ 60 เฟรมนี่ลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ฟื้บฟื้บอย่างเงี้ย ลื่นจริงๆ เราต้องไปไหนต่อ ฮึบ นี่
Conception.
ตัวอะไรเนี่ย
Well done. Now I answer. Who was the real culprit? Really? The truth? The shepherd? No one now. My, but that's why would the here's my what is the truth?
มานะ cutscene แบบโคตรนานนะเมื่อกี้
Blink an eye. A flock of lambs comes passing by. And red is the sweetest one ahead. Watch out, my dear. Your pioneers are lying at your feet. Don't look back. Join them on this right path. And I've got a scorchingly delightful welcome for you. Don't rush. One slip and you'll shatter to pieces.
Disperse.
Transmitting frequency. Evils be gone.
Such speed! Such brutality! <laughs> Can't you see? We are kindred spirits after. Tell me, do you want to be the rule-setting shepherd or the rule-breaking black lamb? If a sane person manages to survive in a realm of lunatics, would you call them the last one of reason? Or the sole apostle?
Think about it. The shepherd is not the preordained embodiment of truth. Once he is gone for good, the Black Lamb can reclaim the trust of its herd. Then, eventually, there will be none left to be victims or oppressors.
Stay alert.
An oversight.
Banish all vice.
Strike from the shadows. One more time.
Evils be gone. Embrace the oneness.
Endless reverberation. The end has come. Administering first aid.
Stay vigilant. Stay vigilant. Such a nuisance. Such a nuisance.
Rover!
Such a pesky girl.
พอแค่นี้แล้วกันนะครับกับเกม Wuthering Waves นะครับเกมนี้เดี๋ยวมาดู frame rate กันดีกว่านะ ซึ่งการเล่นเนี่ยผมไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ ลองอัดไปแล้วช่วงแรก FPS มันล็อกนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดหน้าจอแล้ว FPS มันก็ค่อยๆขึ้นมานะ นี่อันแรกนะครับเนี่ยเล่นไปแล้วมันก็ล็อก 45 เฟรมนะครับ แต่พอเข้าเกมใหม่ๆ แบบไม่ได้อัดหน้าจอ มันก็ยังล็อกอยู่นะ เนี่ย 45 43 นะครับ ที่เห็นเป็น 30 เนี่ยคือช่วง cutscene นะ แล้วพอ cutscene เสร็จเนี่ยมันก็ 60 เลยนะครับ เนี่ย60 59 เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องความร้อนหรือว่าเป็นเพราะว่าเรื่องเกมยังใหม่อยู่นะครับ อาจจะต้องรอ Optimize กันต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับ เกมนี้ ถ้าใครจะสั่งซื้อตอนนี้ยังลดราคาอยู่นะครับ ยังทันนะ รีบกดสั่งซื้อกันได้เลย ด้านล่างใต้คลิปนะครับ